ตามข้าวตามแรงๆ อะไรนะสวัสดีอะไรนะ ยกมือด้วยสิสวัสดีครับเลย วันนี้ภูมิมาทำอะไร ทำอาหาร ไข่ไม่ต้องล้าง
ข้าวในตู้เย็นมี
มี
ข้าวมาเมื่อวานนี้
4 ฟอง ล้างไข่เอาสะอาดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ข้าวในตู้เย็น
ล้างมะเขือเทศ เออ
เดี๋ยวขยับไปขยับมา
ล้างอ่ะ สวัสดีครับ ภูมิล้างใส่เอาผักใส่ ไม่ใช่ไม่ใช่เอานั้นใส่ตะกร้าดิ ใส่ตะกร้าดิ ไม่ใช่ตำแต่กระเทียมอันนี้ไม่ต้องตำเดี๋ยวแม่หั่นให้ ตำข้าวตำแรงๆ ใส่ถ้วยสิใส่ถ้วย เฮ้ยทำได้ดิว่าเอาเปลือกวางข้างนอกเอาเปลือกวางข้างนอก เออ
ปอกไข่โอ้โห
เอาใส่เลยเอาใส่เลยเดี๋ยวต้อยเอ้ยมันทุบเป็นนี่ว่า
ได้ด้วยเอาแกะค่อยๆเอาค่อยๆเอาแกะเอาแกะ
ใส่ เอาใส่ เอาเปลือกมาให้แม่เอาเปลือกมาไว้ข้างนอกอุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยตบมือหน่อย <laughs> เท โอ้ยเก่งจังเลยโอ้อร่อยปะ ถือไปเร็ว